วิธีตั้งเป้าหมาย ชีวิต วิธีตั้งเป้าหมายชีวิตอย่างไรให้ประสบความสำเร็จและเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีอยู่เสมอ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านวันนี้นะคะ คลิปนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นคลิปที่จะมาสร้าง แรงบันดาลใจแล้วก็เป็น กำลังใจนะคะ ที่จะทำให้คุณผู้ฟังทุกท่านเนี่ยมีพลังในการที่จะก้าวข้ามวิกฤตที่จะเข้ามา สัมผัสกับชีวิตของเราได้อย่างตลอดลอดฝั่งเลยค่ะ บอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์มากๆเลยทีเดียวนะคะ ที่จะทำให้คุณผู้ฟังเนี่ยได้มีพลังและกำลังใจ ได้ลุกขึ้นมาแบบพังงาดเลยค่ะ ที่จะก้าวข้ามมรสุมหรือวิกฤตของชีวิตหรือสังคมและโลกของเราได้อย่างยอดเยี่ยมนั่นเองค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าข้อความทั้งหมดนี้นะคะนำมาจากหนังสือที่มีชื่อว่า Start Up the New Life โปรแกรมสั่งจิตในวิกฤตโลกนะคะ เราก็มากันใน EP ที่ 12 แล้วค่ะนะคะ ซึ่งเขียนโดยท่านอาจารย์สถิตธรรมเพ็ญสุข SUPER TUNER นะคะ ถ่ายทอดโดยดิฉัน จีน่า ปานิสลาธัญนนทลาธรค่ะ มาเริ่มฟังกันเลยค่ะ วิธีตั้งเป้าหมายชีวิต ปี 2020 มนุษย์ทุกคนได้เผชิญกับช่วงเวลาแห่งความผันผวนของชีวิต จากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 แต่ชีวิตใหม่กำลังจะเริ่มต้นอีกครั้งในปี 2021 ชีวิตที่ยอดเยี่ยมเริ่มต้นเมื่อเราค้นพบตัวเอง และเข้าถึงความหมายของชีวิตอย่างลึกซึ้ง ความเปลี่ยนแปลงที่หลากหลายของชีวิต จะทำให้เราเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าความมั่นคงไม่มีอยู่จริง ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงได้เสมอ และไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต สิ่งที่เราจะทำได้คือเตรียมตัวเตรียมใจไว้สำหรับวันพรุ่งนี้ ด้วยหัวใจที่เต็มร้อย และใช้ชีวิตในปัจจุบันให้มีความสุข หรือใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าและมีความหมายมากที่สุด จงมีชีวิตอยู่เพื่อเรียนรู้เพื่อชื่นชม และเพื่อค้นพบ จงอยู่กับความจริง และเข้าถึงความรู้สึกว่า เราจะต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุด ไม่ว่าวันพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น เราจะต้องใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย และคุ้มค่าอยู่เสมอ ไม่ว่าวันนี้จะย่ำแย่แค่ไหน ถ้าเรายังมีลมหายใจ เราก็ยังมีโอกาสแก้ตัวใหม่ได้เสมอ เราต้องเรียนรู้ที่จะเข้าใจให้ได้ว่า การสูญเสียบางสิ่งบางอย่างนั้น เกิดขึ้นอยู่เสมออย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ จงใช้ชีวิตอย่างคนที่โหยหา ความรู้และสัจธรรมของชีวิต โหยหาที่จะค้นพบความสำเร็จในชีวิต จงอย่ายอมแพ้ ไม่ว่าจะเจอกับวิกฤตแค่ไหน โลกแค่กำลังทดสอบเรา จงก้าวผ่านมันไป ให้ได้ด้วยความมุ่งมั่น และใจที่แน่วแน่ ชีวิตนี้สั้นนิดเดียว อยากทำอะไรให้รีบลงมือทำด้วยตัวเอง ด้วยความรู้สึกที่เต็มที่กับชีวิต ไม่มีอะไรยากเกินกว่าที่มนุษย์อย่างเราจะทำได้ ถ้าเราเข้าใจชีวิต เดี๋ยวนะคะ คือคำว่าไม่มีอะไรยากเกินกว่าที่มนุษย์อย่างเราจะทำได้ก็คือ ไม่ว่ามันจะยากแค่ไหนอะค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ เมื่อเราเนี่ยมีคุณสมบัติดังที่กล่าวมาแล้วนะคะ เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้นะคะ เป็นคนที่โหยหาที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสัจธรรมชีวิตนะคะ เป็นคนที่ เรียนรู้ที่จะเข้าใจการสูญเสียหรือแม้แต่กระทั่งเรียนรู้เพื่อที่จะชื่นชมและค้นพบนะคะกับความจริง ในความเปลี่ยนแปลงหลากหลายแล้วเนี่ยนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหรือสิ่งไหนๆที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของเรานะคะ มันไม่ว่าสิ่งเหล่านั้นจะยากแค่ไหนก็ตาม เราก็ทำมันได้ค่ะ หากเรามีคุณสมบัติดังที่กล่าวมาแล้วนะคะ ท่านอาจารย์ก็ยังกล่าวอีกนะคะว่า ถ้าเราเข้าใจชีวิต เข้าใจคุณค่าของเวลาที่เหลืออยู่ ทุกลมหายใจ เราจะใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่า และจะลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่าง ให้กับชีวิตก่อนที่จะไม่มีโอกาสได้ทำ และต้องเสียใจไปตลอดกาล ใช้ชีวิตให้เหมือนดังสิ่งมหัศจรรย์ และบอกกับตัวเองว่า ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป สิ่งดีๆกำลังหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของเราแล้ว เราเป็นคนโชคดี เรามองเห็นคุณค่าของตัวเอง เรามีความสุขกับชีวิต เรามีสุขภาพแข็งแรง เรามีจิตวิญญาณเบิกบาน เรามีความรักและความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต เราได้รับโอกาสดีๆ และสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตของเราตลอดเวลา ด้วยรักจากหัวใจ อาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข SUPER TUNER ค่ะ ก็ได้จบลงแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ฟังทุกท่านฟังแล้วนะคะเชื่อว่าใครหลายคนนะคะก็จะได้นำเอาไปใช้กับชีวิตนะคะเพื่อที่จะทำให้เราได้บรรลุเป้าหมายในชีวิตของเราได้อย่างง่ายดายนะคะและก็ทรงพลังที่สุดเพราะว่ากระบวนการทั้งหมดเนี่ยล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นจากภายในของเรานะคะอย่างเมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะคะหากท่านใดที่ยังไม่ได้ฟังก็สามารถที่จะเข้าไปย้อนฟังได้นะคะว่าความสำเร็จเนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญทุกอย่างทุกสิ่งเกิดจากภายในเราค่ะเกิดจากโลกภายในของเรานั่นเองนะคะก็ขอฝากไว้นะคะแต่เพียงเท่านี้หวังว่าคุณผู้ฟังนะคะจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้อย่างมากมายกันเลยทีเดียวนะคะแล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
หัวใจของผมมันร่ำร้องเรียกหา ในจิตวิญญาณ ที่เราปรารถนาที่จะรู้แจ้งในประสบการณ์ของความเป็นโค้ชและความเป็นครูทางจิตวิญญาณ ซึ่งทำให้ผมรู้ว่ามันคือการค้นพบชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุด และที่สำคัญผมรู้ตัวเองอยู่เสมอว่าผมไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะทำมาหากินเท่านั้นแต่ผมเกิดมาเพื่อที่จะ เรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตผมไม่ได้เกิดมาเพื่อหาเงินแต่เกิดมาเพื่อเรียนรู้วิธีการใช้ชีวิตบนโลกนี้ซึ่งมันสำคัญมากกว่าการมีชีวิตอยู่ในโลก และที่สำคัญที่สุดคือชีวิตของเราทุกคน จะต้องค้นพบคุณค่าที่แท้จริงนี้ให้ได้ก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไป